สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของกราฟราคาคืออะไร กับสถาบันการสอนการเรียนรู้และให้คำปรึกษาทางด้านตลาด Forex FXpfx-Learning สอนอย่างเข้าใจง่ายและเห็นกำไรอย่างแท้จริงกันนะครับ กราฟราคาเรียกว่าชาร์ตนะครับชาร์ตหรือกราฟราคาเป็นเรื่องพื้นฐานที่เทรดเดอร์ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ เพื่อใช้ในการกำหนดกลยุทธ์การเทรดจุดเข้าจุดออกเป็นต้น กราฟราคาหรือชาร์ตแสดงการเคลื่อนไหวของราคาที่มีปริมาณการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามการซื้อขายที่เกิดขึ้นในตลาด Forex แสดงการแกว่งตัวของราคาในแต่ละกรอบเวลาหรือ time frame เช่น 1 นาที 5 นาที 10 นาที 30 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง จนไปถึง 1 เดือนหรือ 1 ปีเลยเป็นต้น หมวดต่อมานะครับเทรดเดอร์ในตลาด Forex มี 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. นักวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือ Technical Analysis นะครับก็คือเทรดในแบบของเทคนิคนะครับ2นะครับนักวิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานหรือ Fundamental Analysis Technical Analysis นะครับเป็นการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกราฟราคาเป็นหลักนะครับส่วน Fundamental Analysis เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์จากปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจการเงินเป็นหลักนะครับ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ในตลาด Forex นะครับ เป็นนักวิเคราะห์ทาง Technical นะครับหรือ Technical Analysis กันนะครับกราฟราคาจึงมีความสำคัญนะครับมากสำหรับเทรดเดอร์ในตลาด Forex ที่ต้องเข้าใจและอ่านการเคลื่อนไหวของราคา ดูแนวโน้มนะครับวิเคราะห์ indicator สัญญาณการซื้อขายเทคนิคต่างๆให้เป็นนิยามของการวิเคราะห์ทางเทคนิคคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นจะสะท้อนในรูปแบบของกราฟราคา ต่อมานะครับเป็นกราฟราคานะครับในตลาด Forex นะครับแบ่งเป็น 3 ชนิดคือ 1. Line chart นะครับ 2. Bar chart 3. Candlestick ที่เราคุ้นเคยกันนะครับอันที่1นะครับกราฟ line chart นะครับหรือว่า กราฟลายเส้นนั่นเองนะครับกราฟจะมีลักษณะเป็นเส้น ลากเส้นแบบจุดต่อจุดโดยจุดที่ลากนั้นคือราคาปิดนะครับของแต่ละหน่วยเวลาเรียงตัวกันทำให้เกิดเส้นลายต่อกันกราฟเส้นไม่ค่อยนิยมใช้กันนักนะครับเนื่องจากว่ากราฟ ลายเส้นนี้มีแต่ข้อมูลราคาปิดซึ่งทำให้เทรดเดอร์นำข้อมูลวิเคราะห์ได้น้อยนะครับจึงไม่เป็นที่นิยมกันมากนักต่อมานะครับเป็นกราฟ bar chart นะครับผมราคานะครับจะเป็นการ ทำเป็น bar chart นะครับตามชื่อเลยนะครับผมกราฟแท่งนะครับหรือ bar chart เป็นกราฟที่มีข้อมูลทุกอย่างที่เทรดเดอร์ จะใช้ในการอ่าน เพื่อดูการเคลื่อนไหวของราคาดังนี้นะครับผม 1. ราคาปิด ราคาเปิด และก็จุดสูงสุดจุดต่ำสุด กราฟแท่งหรือ bar chart มีข้อมูลที่ครบถ้วน พอที่จะใช้ในการอ่านการเคลื่อนไหวของราคา แต่ไม่เป็นที่นิยมใช้มากนักในปัจจุบัน เพราะว่ากราฟแท่งมีลักษณะที่ค่อนข้างอ่านยากนะครับ แต่ก็จะมีการใช้งานมากกว่ากราฟแบบเส้น
ต่อมาเป็นกราฟแบบ bar chart นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นเป็นกราฟแท่งเขียวใช่ไหมครับ ราคาเปิดจะอยู่ต่ำกว่าราคาปิดนะครับ อันนี้คือเป็นแท่งขาขึ้นนะครับ จุดสูงสุดอยู่ข้างบนนะครับ จุดต่ำสุดอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาด้านขวามือนะครับ เป็นราคา แบบขาลงนะครับ คือราคาเปิดนะครับ จะอยู่ซ้ายมือจะอยู่ข้างบน ส่วนราคาปิดอยู่ขวามือและอยู่ด้านล่าง ราคาปิดจะต่ำกว่าราคาเปิด ส่วนแท่งขาขึ้น ราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดนะครับผมประมาณนี้
ต่อมานะครับ 3 คือกราฟแท่งเทียนนะครับ candlestick กราฟแท่งเทียนหรือ candlestick เป็นรูปแบบกราฟที่ผู้คนให้ความสนใจและเป็นกราฟที่นิยมใช้ในการเทรดตลาด forex มากที่สุด กราฟแท่งเทียนแสดงข้อมูลเหมือนกับ กราฟ bar chart ทุกอย่างนะครับ แต่ สิ่งที่แตกต่างกันคือเนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนส่วนมากสีเขียวจะบอกว่าเป็นแท่งเทียนขาขึ้น นะครับ สีแดงก็จะบอกว่าเป็นแท่งเทียนขาลง หรือกำหนดได้ตามที่เราต้องการ สีเนื้อเทียนทำให้การอ่านกราฟราคาดูง่ายและรวดเร็วมากขึ้น รายละเอียดของกราฟแท่งเทียน 1. ราคาเปิดจุดสูงสุด จุดต่ำสุดนะครับ ราคาปิดนะครับ ก็เหมือนกับ bar chart นะครับ ก็คือตัวของนะครับราคาเปิดเนี่ยนะครับก็จะอยู่ต่ำกว่าตัวของราคาปิดนะครับในแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดจุดต่ำสุดก็คือจะเป็นไส้เทียนนะครับก็คือจุดสูงสุดก็คืออยู่ข้างบนสูงสุดเลยนะครับที่เป็นไส้เทียนสูงสุดนะครับจุดต่ำสุดก็เป็นจุดต่ำสุด และก็เป็นไส้เทียนที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ จุดสูงสุดคือจุดที่ราคาเคยไปสูงที่สุดนะครับ จุดต่ำสุดคือราคาเคยไปต่ำที่สุดนะครับ ต่อมานะครับราคาเป็นแบบแท่งเทียนขาลงนะครับ ราคาเปิดจะอยู่สูงกว่าราคาปิด แล้วก็จุดต่ำสุดนะครับ จุดสูงสุดก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างนะครับ ราคาเปิด 1.7000 นะครับ ก็คือ ราคาเปิดแบบนี้แท่งแดงนะครับ ก็คือเป็นราคาของแท่งขาลงนะครับผม ราคาปิดคือ 1.6000 นะครับ ราคาต่ำสุดคือ 1.5820 ราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด ต่อมานะครับ แสดงว่าราคาเป็นแท่งเทียนขาลง แท่งเทียนขาลง ราคาปิด น้อยกว่าราคาเปิดนะครับ ก็เหมือนกับ bar chart เมื่อกี้ ราคาแท่งขาลงนะครับ ราคาเปิด ราคาปิดนะครับ แล้วก็ราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด ต่อมาเป็น time frame ของกราฟราคานะครับ กราฟ 5 นาทีนะครับหรือ M5 นะครับก็จะเป็น ไล่เรียงมาให้ดูนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาในกราฟเวลา 5 นาทีเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มราคาสูงขึ้นนะครับแต่พอเป็น 1 ชั่วโมงหรือ H1 เนี่ยนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ กราฟเคลื่อนไหวของราคานะครับมีแนวโน้มราคาที่ลดลงนะครับหรือต่ำลงนะครับ ต่อมาคือ 1 วันนะครับ สังเกตนะครับว่า 5 นาทีกับ 1 ชั่วโมงเนี่ยคือวันที่ 25 นะครับ แล้วก็วันแรกนะครับคือวันที่ 25 นะครับในกราฟ 1 วันหรือ D1 นะครับ กราฟราคา มีแนวโน้มราคาคงที่ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผม กราฟราคา ที่เป็นกรอบราคาใหญ่นะครับจะคุมกรอบราคาเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเลือกเทรดนะครับเราต้องเลือกเทรดในกราฟที่เราถนัดตั้งแต่กราฟนาทีนะครับ1นาที5นาที นะครับ15 30 1ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่เราเทรดแล้วเราถนัดแบบไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเป็น15นาทีลงมาเนี่ย นะครับจะเน้นเทรดสั้นนะครับเน้นเทรดสั้นเน้นเป็น scalping นะครับก็คือเข้าเร็วออกเร็วเทรดสั้นไม่สนใจแนวโน้มหรือนะครับระยะยาวนะครับผมเราจะเน้นว่ากำไรเรา10จุด20จุดนะครับ หรือ5เหรียญ10เหรียญเราก็ออกแล้วนะครับผมอันนี้สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับตลอดนะครับถ้ามีจังหวะทั้งวันเลย สุดท้ายนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับสถาบัน การสอนการเรียนรู้และให้คำปรึกษาทางด้านตลาด Forex นะครับ FXpfx-Learning นะครับในการแนะแนวนะครับการเทรด Forex นะครับและสอนนะครับตัวต่อตัวนะครับผมสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์ FXpfx-Learning นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับอย่าลืมไป Subscribe กันด้วยผมจะวิเคราะห์นะครับแนวโน้มการเทรดนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผมช่วงเช้านะครับผมก็อย่าลืม Subscribe นะครับ FXpfx-Learning แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์เปิ้ลนะครับ 097-940-4739 นะครับหรือว่าจะ LINE แอดนะครับสามารถแอดไลน์ไปเลยนะครับสอบถามรายละเอียดกับอาจารย์เปิ้ลได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ